ไร้สาระใหม่ๆได้ที่
หลังมีขนาดใหญ่มากจนน่าตกใจ หก จุดเล็กๆสีแดงนี้อาจเป็นดาวหรือเปล่าแต่ทำไมมันมีแสงที่พุ่งออกมาด้านล่างด้วย เจ็ด นี่คือวัตถุสีน้ำเงินที่แปลกมากมันคืออะไร แปด วัตถุสีน้ำเงินนี้ปรากฏอยู่ในหลายภาพของนาซา เก้า นี่ก็เป็นอีกภาพที่แสดงให้เห็นถึงแสงสีน้ำเงินที่ดูเหมือนมันกำลังพุ่งลงมาได้อย่างชัดเจน สิบ มันเป็นแค่ดาวตกหรือยานอวกาศจากนอกโลกกันแน่ ลองมาคิดดูดีๆว่าทำไมนาซาถึงปล่อยภาพเหล่านี้ออกมาเพราะพวกเขาอาจมีเหตุผลบางอย่างที่สามารถอธิบายปรากฏการณ์แปลกๆเหล่านี้ได้ หรือพวกเขาจะจงใจให้ชาวโลกได้รู้ว่ามันมีอะไรอยู่นอกเหนือจากนั้น เพราะว่ามีสาเหตุที่นาซาต้องเผยแพร่ภาพเหล่านี้บนโลกออนไลน์ ก็เพราะว่าเริ่มถูกตัดงบประมาณ แต่จริงๆแล้วเรื่องราวจะเป็นอย่างไรก็ไม่อาจทราบได้ รู้แค่ว่ามันมีสิ่งแปลกๆเกิดขึ้นในภาพถ่าย และมันก็น่าสนใจมากทีเดียว รวมภาพถ่าย ufo บนดวงจันทร์ ทศวรรษที่ผ่านมาสมมติฐานว่าองค์การนาซาเคยพบมนุษย์ต่างดาวเกิดขึ้นในหมู่นักวิจัย ufo ภารกิจอพอลโลได้กระตุ้นให้นักวิจัย ufo อยากรู้อยากเห็น เนื่องจากนาซาประสบความสำเร็จบนพื้นผิวของดวงจันทร์ นักวิจัย ufo ต่างสงสัยในการเดินทางเหล่านั้นเสมอ มีมนุษย์ต่างดาวบนดวงจันทร์หรือไม่ ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองว่าความจริงคืออะไร ภาพถ่ายเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยอพอลโล สิบ ขณะปฏิบัติภารกิจ นักบินอวกาศอยู่ในโมดูล โดยห่างจากโลกเพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ชั่วครู่หนึ่ง นักบินอวกาศทั้งสามคน แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับยานอวกาศที่น่าขนลุก ที่พวกเขาได้เห็นว่าดูเหมือนจะมีซันตาคลอสนะ หมายความว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังพยายามช่วยเหลือภารกิจอพอลโล เพื่อให้มนุษย์เดินทางไปดวงจันทร์สำเร็จ ภาพถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยอพอลโล สิบเอ็ด บัซ อัลดริน กับนีล อาร์มสตรอง ได้พบเห็นแสงไฟบนดวงจันทร์ ผมเห็นแสงไฟเคลื่อนที่ไปตามดวงดาว มีบทการสนทนาที่เป็นความลับจากเจ้าหน้าที่นาซา ภายหลังบัซ อัลดริน เกษียณอายุราชการ ได้นำภาพลับของนาซามาเผยแพร่ต่อสารคดี บทการสนทนากับนีล อาร์มสตรอง กล่าวว่า เออ มันใหญ่มาก โอ้พระเจ้า คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆ ผมขอย้ำ ขอย้ำ มียานต่างดาวอยู่บนนี้ มันจอดนิ่งอยู่บนพื้นข้างๆหลุมที่ไกลออกไป พวกมันกำลังจ้องมองเราอยู่ ภาพถ่ายเมื่อปี หนึ่งพันเก้ ร้อยหกสิบเก้า โดยอพอลโล สิบสอง ขณะปฏิบัติภารกิจบนดวงจันทร์ ภาพแสดงให้เห็นแสงไฟลึกลับสามดวง ในรูปแบบสามเหลี่ยม อยู่เหนือดวงจันทร์ นักวิจัย ufo เชื่อว่าเป็นอากาศยาน ที อาร์ สาม Black Manta ของกองทัพสหรัฐแน่นอน ภาพถ่ายเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยอพอลโล สิบสี่ เป็นภาพที่หาดูยากที่สุด ufo บินอยู่เหนือปล่องภูเขาไฟแลงเบิร์ก นักบินอวกาศที่อยู่ในเหตุการณ์พบเห็นครั้งนี้ เป็นมนุษย์ที่ได้เดินบนดวงจันทร์นานที่สุด เอ็ดการ์ มิเชล กล่าวว่า พวกเขามีหน้าตาเหมือนในภาพถ่าย พวกเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับมนุษย์ เพราะหากพวกเขาไม่เป็นมิตร ป่านนี้มนุษย์ก็คงไม่เหลือแล้ว ภาพถ่ายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยอพอลโล สิบห้า มวลแสงสีน้ำเงินเคลื่อนไหว เพื่อดูภารกิจอพอลโลอยู่ห่างๆ โดยที่สาธารณชนไม่ได้ชมภาพ การเผชิญหน้าเป็นที่รู้ไปทั่วในนาซา แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้ มาจนถึงบัดนี้ถูกเที่ยวบินอพอลโลใกล้ชิดยานอวกาศ ภาพถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อพอลโล สิบหก ขณะทำภารกิจโคจรรอบดวงจันทร์ที่ด้านไกล ยานอพอลโล สิบหก จับภาพ ufo ได้อย่างชัดเจน ขณะที่นักบินอวกาศนาซาอยู่ในโมดูลติดต่อกับศูนย์ควบคุมบนโลกไม่ได้ สัญญาณเกิดขัดข้องพอดี ภาพถ่ายโดยอพอลโล สิบเจ็ด ภารกิจสุดท้าย อพอลโล ถอยกลับโลก นักบินอวกาศเห็นมนุษย์ต่างดาว หรือ ufo บทการสนทนาลับ ยูจีนเซอร์นัน กล่าวว่า ฮุสตัน ผมขอคำสั่งโมดูล การใช้งานผ่านฮาร์ดแวร์สำหรับอพอลโล สิบเจ็ด วัตถุประสงค์ ผมคือ หลังจากอพอลโล สิบเจ็ด ดวงจันทร์ และมนุษย์ครั้งสุดท้ายที่เดินทางจากโลกมาดวงจันทร์ ผมเห็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเข้ามาโคจรระดับต่ำบนดวงจันทร์ ใกล้พิกัดการปฏิบัติหน้าที่ของเรา เอกสารเพนตากอนรั่วไหล ยานล่าอาณานิคมลงจอดบนดวงจันทร์ที่ด้านไกล ภาพไม่ทราบชื่อ ไม่ระบุพิกัดตำแหน่ง ภาพแสดงรายละเอียดอย่างชัดเจน แสดงถึงโครงสร้างที่เก่าแก่ของอารยธรรมต่างดาว นานแสนนานมาแล้ว ยานล่าอาณานิคม ลงจอดบนดวงจันทร์ มนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ ก่อสร้างอาคาร โดม บ้านเรือน โรงงานไฟฟ้า โรงงานผลิตอาวุธ และสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่มีเสาอากาศ ยื่นออกมาจากพื้นผิวของดวงจันทร์ เอกสารเพนตากอนรั่วไหล ยานไม่ทราบสัญชาติ ลงจอดบนดวงจันทร์ที่ด้านไกล ยานที่ลงจอดบนดวงจันทร์ ไม่รู้มาดีหรือมาร้าย มีอาวุธหรือไม่ก็ไม่รู้ โดยรวมแล้วเหมือนติดอาวุธมาด้วย มียานไม่ทราบสัญชาติ ลงจอดบนดวงจันทร์อย่างผิดกฎหมายหลายลำ ภาพถ่ายโดยช้างเอ๋อสี่ของจีนที่ด้านไกลของดวงจันทร์ แสดงให้เห็นยานอวกาศปรากฏอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์ที่ด้านไกล ทางหน่วยงานจีนติดต่อสอบถามรัฐบาลเงาของสหรัฐอเมริกาว่า โครงสร้างที่เห็นเป็นของชาติใดของสหรัฐหรือไม่ ทางรัฐบาลเงาสหรัฐตอบว่า ไม่ใช่ของเรา เรารู้เรื่องนี้มานานแล้ว มนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์ที่มีอารยธรรมเก่าแก่ มีชีวิตอยู่อย่างลับๆ ที่ด้านไกลของดวงจันทร์ พวกนั้นสร้างฐานทัพทหารซ่อนอยู่ในภูมิภาคด้านไกลของดวงจันทร์ โดยเฉพาะในหลุมอุกกาบาตที่เรายังไม่เคยสำรวจ รวมภาพถ่าย ufo บนดวงจันทร์ ทศวรรษที่ผ่านมา สมมติฐานว่าองค์การนาซาเคยพบมนุษย์ต่างดาวเกิดขึ้นในหมู่นักวิจัย ufo ภารกิจอพอลโลได้กระตุ้นให้นักวิจัย ufo อยากรู้อยากเห็น เนื่องจากนาซาประสบความสำเร็จบนพื้นผิวของดวงจันทร์ นักวิจัย ufo ต่างสงสัยในการเดินทางเหล่านั้นเสมอ มีมนุษย์ต่างดาวบนดวงจันทร์หรือไม่ ตัดสินใจด้วยตัวคุณเองว่าความจริงคืออะไร ภาพถ่ายเมื่อวันที่ สิบแปด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยอพอลโล สิบ ขณะปฏิบัติภารกิจ นักบินอวกาศอยู่ในโมดูล โดยห่างจากโลกเพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตร ชั่วครู่หนึ่ง นักบินอวกาศทั้งสามคน แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับยานอวกาศที่น่าขนลุก ที่พวกเขาได้เห็นว่า ดูเหมือนจะมีซันตาคลอสนะ หมายความว่ามนุษย์ต่างดาวกำลังพยายามช่วยเหลือภารกิจอพอลโล เพื่อให้มนุษย์เดินทางไปดวงจันทร์สำเร็จ ภาพถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยอพอลโล สิบเอ็ด บัซ อัลดริน กับนีล อาร์มสตรอง ได้พบเห็นแสงไฟบนดวงจันทร์ ผมเห็นแสงไฟเคลื่อนที่ไปตามดวงดาว มีบทการสนทนาที่เป็นความลับจากเจ้าหน้าที่นาซา ภายหลังบัซ อัลดริน เกษียณอายุราชการ ได้นำภาพลับของนาซามาเผยแพร่ต่อสารคดี บทการสนทนากับนีล อาร์มสตรอง กล่าวว่า เออ มันใหญ่มาก โอ้พระเจ้า คุณต้องไม่เชื่อแน่ๆ ผมขอย้ำ ขอย้ำ มียานต่างดาวอยู่บนนี้ มันจอดนิ่งอยู่บนพื้นข้างๆหลุมที่ไกลออกไป พวกมันกำลังจ้องมองเราอยู่ ภาพถ่ายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า โดยอพอลโล สิบสอง ขณะปฏิบัติภารกิจบนดวงจันทร์ ภาพแสดงให้เห็นแสงไฟลึกลับสามดวง ในรูปแบบสามเหลี่ยม อยู่เหนือดวงจันทร์ นักวิจัย ufo เชื่อว่าเป็นอากาศยาน ที อาร์ สาม Black Manta ของกองทัพสหรัฐแน่นอน ภาพถ่ายเมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์
เพลงดีพอหรือยังนะ จะปล่อยเลยดีไหมอะ
จัดเลยครับ จัดเลยครับ
Uploading complete.
อยากทำอะไร จัดเลยครับ
อืม ไปเที่ยวคนเดียวจะรอดเหรอ ไม่มั่นใจเลยอะ อืม ไม่ไปดีกว่า
อยากทำอะไร จัดเลยครับ
คนอื่นต้องมองว่าเราประหลาดแน่ ๆ ไม่อยากทำแล้วอะ
อยากทำอะไร จัดเลยครับ
ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยอพอลโล สิบสี่ เป็นภาพที่หาดูยากที่สุด ufo บินอยู่เหนือปล่องภูเขาไฟแลงเบิร์ก นักบินอวกาศที่อยู่ในเหตุการณ์พบเห็นครั้งนี้ เป็นมนุษย์ที่ได้เดินบนดวงจันทร์นานที่สุด เอ็ดการ์ มิเชล กล่าวว่า พวกเขามีหน้าตาเหมือนในภาพถ่าย พวกเขาไม่ได้เป็นศัตรูกับมนุษย์ เพราะหากพวกเขาไม่เป็นมิตร ป่านนี้มนุษย์ก็คงไม่เหลือแล้ว ภาพถ่ายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด โดยอพอลโล สิบห้า มวลแสงสีน้ำเงินเคลื่อนไหวเพื่อดูภารกิจอพอลโลอยู่ห่างๆ โดยที่สาธารณชนไม่ได้ชมภาพ การเผชิญหน้าเป็นที่รู้ไปทั่วในนาซา แต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงเรื่องนี้ มาจนถึงบัดนี้ถูกเที่ยวบินอพอลโลใกล้ชิดยานอวกาศ ภาพถ่ายเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง อพอลโล สิบหก ขณะทำภารกิจโคจรรอบดวงจันทร์ที่ด้านไกล ยานอพอลโล สิบหก จับภาพ ufo ได้อย่างชัดเจน ขณะที่นักบินอวกาศนาซาอยู่ในโมดูลติดต่อกับศูนย์ควบคุมบนโลกไม่ได้ สัญญาณเกิดขัดข้องพอดี ภาพถ่ายโดยอพอลโล สิบเจ็ด ภารกิจสุดท้าย อพอลโล ถอยกลับโลก นักบินอวกาศเห็นมนุษย์ต่างดาว หรือ ufo บทการสนทนาลับ ยูจีนเซอร์นัน กล่าวว่า ฮุสตัน ผมขอคำสั่งโมดูล การใช้งานผ่านฮาร์ดแวร์สำหรับอพอลโล สิบเจ็ด วัตถุประสงค์ ผมคือ หลังจากอพอลโล สิบเจ็ด ดวงจันทร์ และมนุษย์ครั้งสุดท้ายที่เดินทางจากโลกมาดวงจันทร์ ผมเห็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาเข้ามาโคจรระดับต่ำบนดวงจันทร์ ใกล้พิกัดการปฏิบัติหน้าที่ของเรา เอกสารเพนตากอนรั่วไหล ยานล่าอาณานิคมลงจอดบนดวงจันทร์ที่ด้านไกล ภาพไม่ทราบชื่อ ไม่ระบุพิกัดตำแหน่ง ภาพแสดงรายละเอียดอย่างชัดเจน แสดงถึงโครงสร้างที่เก่าแก่ของอารยธรรมต่างดาว นานแสนนานมาแล้ว ยานล่าอาณานิคมลงจอดบนดวงจันทร์ มนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์ที่เก่าแก่ ก่อสร้างอาคาร โดม บ้านเรือน โรงงานไฟฟ้า โรงงานผลิตอาวุธ และสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่มีเสาอากาศ ยื่นออกมาจากพื้นผิวของดวงจันทร์ เอกสารเพนตากอนรั่วไหล ยานไม่ทราบสัญชาติ ลงจอดบนดวงจันทร์ที่ด้านไกล ยานที่ลงจอดบนดวงจันทร์ไม่รู้มาดีหรือมาร้าย มีอาวุธหรือไม่ก็ไม่รู้ โดยรวมแล้วเหมือนติดอาวุธมาด้วย มียานไม่ทราบสัญชาติ ลงจอดบนดวงจันทร์อย่างผิดกฎหมายหลายลำ ภาพถ่ายโดยช้างเอ๋อสี่ของจีนที่ด้านไกลของดวงจันทร์ แสดงให้เห็นยานอวกาศปรากฏอยู่บนพื้นผิวดวงจันทร์ที่ด้านไกล ทางหน่วยงานจีนติดต่อสอบถามรัฐบาลเงาของสหรัฐอเมริกาว่า โครงสร้างที่เห็นเป็นของชาติใดของสหรัฐหรือไม่ ทางรัฐบาลเงาสหรัฐตอบว่า ไม่ใช่ของเรา เรารู้เรื่องนี้มานานแล้ว มนุษย์ต่างดาวเผ่าพันธุ์ที่มีอารยธรรมเก่าแก่ มีชีวิตอยู่อย่างลับๆ ที่ด้านไกลของดวงจันทร์ พวกนั้นสร้างฐานทัพทหารซ่อนอยู่ในภูมิภาคด้านไกลของดวงจันทร์ โดยเฉพาะในหลุมอุกกาบาตที่เรายังไม่เคยสำรวจ มันคืออะไร พบวัตถุลึกลับ คล้ายยานอวกาศบนดวงจันทร์ จากภาพถ่ายยานอพอลโล แปด ถ้าพูดถึงยานอพอลโล หลายๆคนคงนึกถึงอพอลโล สิบเอ็ด ที่พามนุษย์กลุ่มแรกลงไปเหยียบดวงจันทร์เป็นผลสำเร็จ แต่หลายๆคนคงลืมไปว่า ก่อนที่จะลงไปเหยียบดวงจันทร์ ยานอพอลโล แปด คือครั้งแรกที่ส่งมนุษย์ออกนอกวงโคจรของโลก และเดินทางไปถ่ายภาพดวงจันทร์เป็นผลสำเร็จในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ภาพถ่ายจากอพอลโล แปด ถูกบันทึกไว้โดยกล้อง เจ็ดสิบ มิล เป็นภาพขาวดำจำนวนมาก ซึ่งหาชมได้จากเว็บไซต์ของสถาบันวิจัยดวงจันทร์และดวงดาว โดยภาพส่วนใหญ่ล้วนเป็นภาพพื้นผิวดวงจันทร์ ทั้งระยะใกล้และระยะไกล แต่ภาพสุดท้ายของอัลบั้มโครงการอพอลโล แปด กลับมีสิ่งผิดปกติที่ปรากฏ